ทุกคน สวัสดีคลิปแรกของเรา ว้าย ใกล้ไปไหม สวัสดีคลิปแรกของเรา โอ้ย อ้ายคลิปแรกก็ซุ่มซ่ามเลย วันนี้จะมาแพ็กการ์ดบัสกัน แต่ว่าถ้าถามว่ามีวงอื่นไหม ไม่ <laughs> พูดไว้ก่อนนะคะ จริงๆอยาก ASMR มากเลย แต่ว่า เนื่องจากเราเป็นคนทำ ASMR ไม่เป็นนะคะ เราก็เลยจะไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นออเดอร์ของคุณแพรวานะคะ เพื่อเราเอง โอ้ยอีกไม่ได้
มาเสียบปลั๊กถ่ายเอกสารลูก เร็ว
นี่นะคะ คือการที่เพื่อนเราซื้อ4ใบเลย คือเราจะใช้ซองเดียวนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นซองใหญ่ไงทุกคน นี่ อันนี้เป็นคลิปแรกของเรา เราก็จะพูด ทุกคนอาจจะคิดว่าเราพูดเก่งใช่ไหม เพราะว่าเราอ่ะอัดคลิปแบบเนี้ยบ่อยมากนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ลงก็เลยเนี่ย ก็เลยพูดเก่งไปเลย <laughs> และคลิปแรกนะคะ เราตัดต่อไม่เป็นด้วย ขออนุญาตไม่ตัดต่อนะ ถ้าเราไม่ตัดต่อแล้วคลิปเรามันแย่ก็ทุกคนก็อย่าว่าเราเลยนะ เพราะว่าเราอะตัดคลิปไม่เป็น และนี่ก็เป็นคลิปแรกด้วยก็ ทุกคนไม่อย่าว่าเราเลยขอร้อง ก็ขอกำลังใจในการอัดคลิปนะ แต่ว่าถ้าทุกคนแบบไม่ชอบอันไหนของเรา แบบไม่ชอบส่วนไหนของเราก็เมนได้นะทุกคน ไม่ได้ว่าอะไรเลย เพราะว่านี่ก็คลิปแรกกันเนาะ เราก็อยากรู้ว่าเราทำดีไหมหรือไม่ดียังไงนะคะ เราอยากรู้ว่าทุกคนชอบดูแบบไหนยังไง โอ๊ยหยิบไม่ได้ แล้วสติกเกอร์เราก็จะหมดด้วย ทุกคนเราแบบเราไม่รู้ว่าจะมีคนดูเราหรือเปล่าไง เราก็อยากทำ YouTube แบบเก่งๆนะทุกคน เพราะว่าแบบอยากช่วยพ่อแม่ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือกระดาษโน้ตที่เราฉีกไว้แล้ว เราก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นตอนที่เราหยิบนะคะ เพราะเราแบบเราเตรียมไว้แล้วเนาะ ถ้าทุกคนอยากดูเราทำคลิปแบบไหน เมนบอกด้วยนะคะ เราก็อยากแบบให้ทุกคนดูเราเหมือนกันนะ อุ๊ย จริงๆเราตั้งใจทำมากเลยนะคะทุกคน YouTube อะ แต่ว่าเราแค่ตัดต่อไม่เป็นเฉยๆ แล้วถ้าใครอยากให้เราทำคลิป ASMR แบบไม่พูดนะคะ เดี๋ยวเราจะหาทางทำให้ละกัน เพราะว่าเราทำ ASMR ไม่ค่อยเป็นด้วย เพราะเราชอบพูดไง อันนี้คือออเดอร์จริงนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็อาจจะมีบางคลิปนะคะ ที่เราแพ็คเล่นเพราะไม่มีออเดอร์แล้วเราก็ไม่รู้จะลงอะไร ส่วนใครนะคะที่อยากให้เรารีวิวโต๊ะนี่รกมากดูนะคะ เม้นมาได้เลย เราพร้อมที่จะทำให้เสมอ ฮ่าฮ่าฮ่าคือคนเนี้ยที่ซื้อเราอะเพื่อนเราคนเนี้ยคือแทบจะเป็นลูกค้าประจำเราอยู่แล้วอะซื้อบ่อยเกินด้วยความที่กระดาษโน้ตแมวอันนี้มันเป็นแบบมันเป็นโพสต์อิทอะทุกคนมันก็เลยจะเหนียวๆนิดนึงดูดิทุกคนมันติดถุงแล้วอะใส่ไงดีโอ้ยทุกคนใส่ไม่ได้ทุกคนใส่ไม่ได้ทำไงดีทุกคนปล่อยไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังมันใส่ไม่ได้เราจะไม่ให้แล้วแบบแถมเป็นอย่างอื่นดีทุกคนดีไหมทุกคนอาจจะคิดว่าเราแถมน้อยนะคะแต่ว่าอันนี้20 บาทแล้วของแถมทุกอย่างอะ <coughs> คือของแถมมันมีต้นทุนการมีต้นทุนทุกอย่างมีต้นทุนนะคะทุกคนเราก็จะแถมเยอะไม่ได้ไม่งั้นเราก็ขาดทุนเราไม่เคยขายของอะไรเราได้กำไรสักอย่างเราขายมาแบบโคตรหลายอย่างอะทุกคนแต่ไม่เคยได้กำไรสักอย่างก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> งงตัวเองเหมือนกันมาคราวนี้จะมาลองใส่ว่ามันจะใส่ได้ไหมถ้าใส่ไม่ได้ก็คือ <coughs> จะเปลี่ยนอย่างละจะเปลี่ยนอันละแป๊บนึงทำให้มันแบบหายเหนียวแต่มันก็จะหยาบไปเนาะ ทุกคน ถ้าถามว่าเราพยายามขนาดไหนก็ ดูเอานะคะ โอเค ได้แล้ว เย้ นี่ คือเราไปซื้อมาจากไดโซนะคะ คือตอนแรกมันอยู่ในกล่องนี้แหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนไปใส่กล่องอื่น แพ็คเลย อันนี้ออกมา ชึบ แล้วก็ทิ้งถังขยะ ปิดเลย ทุกคนคือตอนนี้ ใครเรียนอยู่ ใครรู้จักโรงเรียนด่านขุนทดไหมคะ นั่นแหละ เราเรียนอยู่โรงเรียนนี้แหละทุกคน เราใส่ซองเดียวไม่พอนะทุกคน เราต้องใส่สองชั้น เพื่อเป็นการเปลืองนะคะ เพื่อเป็นการเปลืองนะ ก็เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมเหมือนกัน ก็เป็นการเปลืองนะคะ ส่วนใครที่ซื้อเยอะเนี่ยเราก็จะแถมซาสุไปด้วยเพราะไม่มีคนกิน แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะกินเองก็แหละ แต่ว่ามันเยอะมาก เสร็จแล้ว ออเดอร์นี้นานมากนะเราแพ็คนาน ไม่รู้ทำไมเราพูดเยอะหรือเปล่านี่แหละ บ๊ายบาย